สิ่งที่จะทำให้แฟนเก่าเสียดายคุณมากๆเลย ก็คือคุณเป็นเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นมากๆ แบบที่คุณไม่เคยเป็นตอนอยู่กับเขาเลย อันนั้นนะครูจะบอกเลยนะว่าเสียดายมากเลย แล้วกลายเป็นคนที่แบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเอาอย่างเช่น เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบขี้งอแงขี้งอนนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบเช็คชอบตามชอบส่องชอบจับผิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดจาไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเป็นคนที่การงานก็ย่ำอยู่กับที่อ่ะไม่มีการพัฒนาใดๆเลย ไม่มีการเพิ่มทักษะใดๆเลยนะคะ อยู่มาวันหนึ่งคุณกลายเป็นอีกคนนึงอะแต่คุณอยู่ในร่างเดิมอะโอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ดึงดูดสำหรับแฟนคุณมากๆเลย แม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ว่าเขาอยากจะได้คุณกลับมาเขารู้สึกเสียดาย ถ้าวันนี้เราต้องการให้แฟนเราเสียดายเรานะ จงพัฒนาตัวเองมากๆ เพราะว่าคุณค่าทั้งหมดมันจะตกอยู่ที่คุณคนเดียว อ่ะครูเกรซมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ชื่อคอร์สว่าดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะ อันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับวิธีคิดนะ คนส่วนใหญ่อะดึงแฟนเก่ากลับมาไม่ได้ เราติดอยู่ที่วิธีคิดของเรานะ เราพอเลิกกันปุ๊บเนี่ยแบบโอ้โหจะเอากลับมาอย่างเดียวเลยทำทุกอย่างเพื่อกลับมาส่วนใหญ่จะไปผิดทาง เราจะไปง้อไปตามไปส่องไปตื้อถูกไหมคะ ซึ่งวิธีการอย่างเงี้ยไม่ได้ผลเลย เขายิ่งทำจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไร้ค่าไปเรื่อยๆ แฟนเก่าจะไม่กลับมา ถ้าเกิดคุณใช้วิธีไปพยายามร้องขอหรือเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ให้กลับมาเหมือนเดิมมันยากมาก ถ้าเกิดเราใช้เวนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาเรียนในคอร์สคอร์สนี้ดูนะคะครูเกรซสอนปรับ mindset ของพวกคุณทั้งหมดเลย ให้คุณได้เข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยก่อนที่เขาจะเลิกลากับคุณเนี่ยค่ะเขาคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกอะไร เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ โจทย์ชีวิตของเขาคืออะไร ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะแบบดึงกลับหรือพยายามที่จะรักแบบมวยวัด <laughs> ซึ่งมันไม่ค่อยได้ผลนะคะ เรื่องจิตวิทยาเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะเรียนรู้เยอะๆนะ เราจะได้เข้าใจมนุษย์ไงว่าเขาไปเพราะอะไรเขาต้องการอะไรและเราจะต้องเป็นเวอร์ชั่นแบบไหนหรอถึงจะดึงกลับมาได้เนี่ยอ่ะคอร์สนี้นะราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย นะคะ ตอนนี้คนที่อยากจะเข้าเรียนนะคะครูจะให้โปรเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้หลังจากชำระเงินกับทางแอดมินแล้วก็สามารถติดต่อแอดมินนะที่ช่องทางที่เกขึ้นให้ที่ท้ายคลิปนะคะ เข้ามาเรียนได้เลย เดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งลิงก์ให้พวกเราได้เรียนกันนะคะ สามารถฟังย้อนหลังได้ตลอดชีพอ่ะมาเรียนกันดูจะได้เข้าใจวิธีคิดมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ตื่นในเรื่องของความสัมพันธ์สักทีนะ